สวัสดีครับผม A and N Channel ครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคอนเทนต์การทำร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับ วันนี้ก็อยู่กับร้านถูกดีมีมาตรฐานโชคยาพานิชนะครับ สาขาที่หนึ่งนะครับ วันนี้เรียกว่ามาอัปเดตแล้วกันเนาะเพราะว่าห่างหายนะครับจากการทำคอนเทนต์ร้านถูกดีเนี่ยไปนานพอสมควรหลายเดือนเลยนะครับ เนื่องด้วยก็ส่วนใหญ่เลยคือไม่มีเวลาละครับไม่มีเวลาคือวันนี้ก็อยู่ในรถนะครับ ขออนุญาตอยู่บนรถเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าเกิดกลับไปร้านเนี่ยก็คือไม่ได้ทำอะไรครับ นอกจากขายของเพราะว่า ลูกค้าคือผมประจำอยู่สาขาสองเนาะสาขาที่หนึ่งเนี่ยผมให้น้องชายนะครับกับคุณแม่ ก็ส่วนใหญ่ก็คือน้องชายนะดูแลแต่แต่ในนามชื่อคุณแม่นะครับ สาขาที่หนึ่งนะครับ วันนี้นะครับขออนุญาตมาอัปเดตนะครับ สาขาที่หนึ่งนะครับ เรื่องการ ที่บริษัทนะครับส่งหนังสือนะครับขอขอแสดงความจำนงประสงค์จะต่อสัญญานะครับ เพราะว่าสาขาที่หนึ่งปีหกเจ็ดนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ ก็ครบ สาม ปีนะครับ เขาจะมีหนังสือก่อน เก้าสิบ วัน ครับ ก่อน เก้าสิบ วันเนี่ยจะมีการส่งหนังสือมาสอบถาม partner ว่า partner เนี่ยอยากจะดำเนินธุรกิจต่อไหมนะครับ ก็ <coughs> ส่งมา สองแผ่นนะครับ มีปะหน้าแล้วก็แผ่นที่สองจะเป็นส่วนใน การแจ้งความประสงค์ว่า partner เนี่ยจะขอต่อสัญญาด้วยไหมนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับสาขาที่หนึ่งเนี่ยดำเนินมาก็ตอนนี้ก็เดือน พฤษภาเนาะอีกไม่กี่เดือนนะครับก็จะถึงจะครบสามปี ทางเรานะครับก็คุยกันนะครับกับครอบครัวนะครับว่าที่ผ่านมาสรุปบทเรียนอะไรต่างๆที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสมควรที่จะไปต่อไหมหรือว่าหยุดแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ลงมตินะครับเป็นเอกฉันท์ว่าเราไปต่อนะครับ เราประสงค์นะครับสาขาที่หนึ่งนะครับประสงค์ที่จะดำเนินร้านต่อไปอีกสามปีนะครับเขาบอกว่า ก่อนหน้านี้นะครับก็สามบวกสามเนาะแต่ว่าทุกๆสามปีก็ก็ต้องมีการเซ็นเอกสารอะไรต่างๆใหม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบริษัทก็วงเล็บขีดเส้นใต้ไว้อยู่ว่าขึ้นอยู่กับบริษัทนะครับว่าเขาจะอนุญาตนะครับให้เราดำเนินธุรกิจต่อไหมนะครับ ก็มีนะครับมี บางสาขาที่ครบแล้วบริษัทไม่ไปต่อก็มีนะครับบางสาขาที่ไม่ประสงค์ไปเองนะคือหมายถึงว่าคือครบสามปีแล้วปุ๊บเนี่ยก็คือ ไม่ติ๊กไม่ประสงค์นะครับที่จะไปต่อแล้วก็ให้บริษัทขนของกลับก็ได้เงินถ้าไม่มีภาระหรือว่าพันธะผูกพันนะครับเงินประกัน สองแสน บาทก็ได้คืนพร้อมกับดอกเบี้ยนะครับที่ที่เราฝากไว้สามปี กับประกันไว้ครับไม่ใช่ฝากนะครับประกันไว้กับ ที ดี นะครับเขาก็คืนพร้อมดอกเบี้ยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องไม่มีค่าใช้จ่าย ที่ที่หลงเหลือกับเขาค่าอะไรต่างๆนั่นแหละที่ที่เขาต้องหักนะครับก็ก็ได้คืนบางท่านได้คืน สองแสน กว่าบาทก็มีเพราะว่ามีมีดอกเบี้ยมาด้วยนะครับ ทีนี้ในส่วนของของ สาขาหนึ่งโชควิทยาพาณิชย์เนี่ยครับ ก็ ติ๊กประสงค์ต่อไปแล้วนะครับ คือให้ส่งไปทางไลน์กลับไปทางไลน์ครอบครัวถูกดี แล้วก็ให้ส่งตัวจริงกลับไปทางไปรษณีย์ด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้เซ็นแล้วนะครับ เหลือเหลือพื้คือหนังสือเพิ่งมาถึงนะครับ วันถึงวันนี้แหละนะครับ ก็เซ็นเสร็จปุ๊บก็ นี้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาเนาะนะครับ เราเซ็นแล้วก็จะตีกลับไปทางบริษัท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบริษัทก็จะมองก็จะดูอีกว่าจะให้เราเนี่ยไปต่อไหม แต่ก็ อืม ไม่ได้ไม่ได้เป็นวิตกกังวลหากว่าบริษัทไม่อนุญาตหรือว่าไม่ดำเนินธุรกิจต่อกับเรา คือประสบการณ์ สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็คิดว่าเราเดินต่อได้ เราเราพอจะมีความรู้ในเรื่องของการทำบ้างแล้วแหละเพราะ ทุกๆการ การลงมือทำเนี่ยมันมันได้ประสบการณ์กลับมาอยู่นะครับ การทำร้านถูกดีเนี่ยนะครับคือว่าการทำอะไรก็ดีนะครับสำหรับสำหรับพวกเรา อ่าก็ไม่ได้ ไม่ได้อ่ากังวลว่าถ้าเกิดหากบริษัทไม่ต่อสัญญานะครับ เราก็ทำเอง นะครับก็จะมีแหล่งรับส่งอะไรก็ก็ก็หลายค่ายหลายแบรนด์อยู่พอสมควร ก็มีรุ่นพี่ที่ไปทำเองก็ประสบความสำเร็จก็ ก็หลายร้านพอสมควรเนี่ยก็ติดตามพี่เขาอยู่นะครับ ในส่วนของเราถ้าเกิดบริษัทโอเค ไปต่อไม่ได้แบบ คือคิดว่าเราก็ทำดีนะ เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับบริษัทเลย Q Q อง คิว ไอ เข้าเราก็ไม่ได้มีแบบยอดปรับสูงๆที่ต้องเสียหาย อย่างอ่าถ้าถ้าพูดในมุมของสาขาหนึ่งเมื่อกี้นะครับผมไม่ได้มาทำคลิปเนาะ ก็ สองพัน กว่าบาทนะครับ สาขาสาขาสอง ห้าเดือนถึงเข้าทีนึงก็ สามร้อย กว่าบาทเองนะครับ คิดว่า โปรไฟล์เราก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับที่จะทำให้แบบ บริษัทไม่ได้พิจารณาต่อนะครับ แต่ถึงกระนั้นถ้าเกิดเขาไม่ต่อเราก็ไม่ได้แบบมีความวิตกกังวลอะไร แต่ที่มาถามถึงเหตุผลว่าทำไมถึงต่อนะครับ ก็เนื่องด้วยนะครับ อ่าเวลานะครับเวลาของ ของพวกเราเองนะครับ ก็ทำหลายอย่างแล้วก็มันไม่มีเวลาที่จะไปซื้อของลงของอะไรเองนะครับ อันนี้คือ ถามว่าการคือบางคนก็จะใช้คำว่ายืมจมูกคนอื่นหายใจ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็ไม่ ก็ไม่เชิงนะ จะพูดอย่างนั้นก็ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเราไปเป็น partner เขาเราไปอาศัยเขาเราไปรอสินค้าจากเขามาขายแล้วเราก็ขายแบ่งกำไรกัน คือ สำหรับพวกผมเนี่ยก็คือยอดขาย แต่ละเดือนก็ก็พออยู่ได้นะครับ ก็พออยู่ได้อยู่นะครับ ก็ไม่ได้แบบ เยอะมากนะครับ แต่ก็กลางๆนะครับ ก็ก็พออยู่ได้ก็พอไปได้นะครับ ก็ก็โอเคอยู่ เอ่อ แล้วก็อีกอย่างทุกวันนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นร้านส่งนะคือของมันปรับตัวปรับตัวขึ้นแล้ว อ่าหมายถึงว่าเราเนี่ย ไป ซื้อจากร้านส่งมานะครับ ไหนจะค่าน้ำมันไหนจะอะไรโน่นนี่นั่นต่างๆ มาบวกกำไร ถ้าเกิดว่าเราบวกสูงไปนะครับ มันก็จะทำให้เรายอดขายตกได้เพราะว่าอาจจะแพงกว่าร้านอื่นๆร้านคู่แข่งอื่น ซึ่งลูกค้าก็อาจจะไม่โอเคกับราคาที่เราตั้ง เพราะนั้นเนี่ย คิดว่าการมีถูกดีเนี่ยเขาก็กำหนดให้ทุกอย่างคือเขาทำให้เราหมด อ่าเราไม่ได้มองถึงในเรื่องของเออถามว่ามองมองอยู่ในเรื่องของค่าตอบแทนนะอาจจะคือบางเดือนก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อก่อนเนี่ยสิบสองแต่ทุกวันนี้ตกไปสิบ สิบเอ็ดส่วนใหญ่สี่สิบเอ็ดนะไม่ถึงสิบสองแล้วทุกวันนี้ก็ ก็ อาจจะเข้าใจได้ในส่วนของต้นทุนมันสูงขึ้น แล้วก็บริษัทก็ต้องจ้างคนมาส่งเราต้องนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆอันก็เข้าใจได้แต่ถามว่ามันลดลงไหมก็ลดลงอยู่นะครับ ก็ถามว่าอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้อยู่นะครับผมก็ไม่ได้เป็นเป็นปัญหาอะไรมากเป็นปัญหาไหมในใจก็มันเคยได้สิบสองไง แล้วอยู่ๆก็แบบลดเหลือสิบเหลือสิบเขาก็แบบคือก็เคยสอบถามไปเขาจะตอบว่าเออเป็นเพราะเราเนี่ยขายแอลกอฮอล์เยอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะได้คำตอบแบบนี้มาแต่พักหลังไม่ถามแล้วนะครับก็คือรู้เองเลยโดยปริยายว่าเขาจะตอบมาประมาณไหนนะครับเพราะว่าก็คุยกับบริษัทบ่อยพอสมควรก็อาจจะแบบ รู้แนวทางคำตอบแล้วว่ามันจะตอบมาแบบไหนก็เลยเออ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ถามไม่ร้องเรียนไม่ตอบไม่อะไรก็คือ มีปัญหาหน้างานก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า นะครับ สินค้าขาดส่งบ้างโน่นนี่นั่นก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปนะครับขอแค่เอาลูกค้าไว้ก็พอนะครับเนาะ ก็ประมาณนั้นนะครับวันนี้มาอัปเดตนะครับมาเล่าให้ฟังหลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากหลายเดือนนะครับไม่ได้มาอัปเดตเลยนะครับก็ยังอยู่นะครับยังไม่ได้ไปไหนนะครับยัง ดำเนินธุรกิจอยู่ทั้งสองสาขานะครับผมวันนี้มาอัปเดตสาขาที่หนึ่งนะครับเรามีความประสงค์ติ๊กประสงค์ที่จะต่อสัญญานะครับ กับบริษัททีดีตะวันแดงนะครับทำต่อกันไปเรื่อยๆนะครับกับแบรนด์ยี่ห้อถูกดีมีมาตรฐานครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มาอัปเดตไว้เพียงเท่านี้เนาะถ้าชอบถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็เหมือนเดิมครับฝากให้กำลังใจนะครับโดยการกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A and N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดกดไลค์รัวๆเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ